หาเยอะก็แล้ว แบ่งเก็บแบ่งใช้ก็แล้ว ทำไมมันไม่รวยสักที หลายคนกำลังเป็นแบบนี้กันอยู่ใช่ไหมครับ สวัสดีครับ พบกับรายการบ้านลงทุน ลงทุนให้เป็นแล้วจะเห็นทางรวยครับ หาเยอะก็แล้ว แบ่งเก็บ แบ่งใช้ก็แล้ว ทำไมมันไม่รวยสักที หลายคนกำลังเป็นแบบนี้กันอยู่ใช่ไหมครับ ลองมาดูตัวอย่างของเคสสมชายกันครับ ว่าทำไมเขาไม่รวยสักที สมชายตั้งเป้าเก็บเงินล้านแรก เก็บมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังไปไม่ถึงไหนสักที มาดูกันว่าสมชายเก็บเงินอย่างไร ได้เงินมาก็แบ่งเก็บเรื่อยๆ มากบ้างน้อยบ้างตามกำลังที่หามาได้ เดือนละ 3-4 พันบ้าง เดือนไหนหาได้ เยอะก็เก็บเป็นหมื่น เก็บมา 4-5 ปีแล้ว แต่ก็เพิ่งได้ไม่กี่แสนเอง นี่เป็นเสียงบ่นของสมชายครับ ที่จริงแล้วสมชายนะว่าเป็นคนขยันคนหนึ่ง งานสุจริตที่ได้เงินเขาทำหมด ไม่เคยหมิ่นเงินน้อย ได้มาเก็บออม เหลือค่อยใช้จ่ายอย่างประหยัด ไม่สุรุ่ยสุร่าย ต่างจากคนทั่วไปที่ส่วนใหญ่มักจะได้มาแล้วก็ใช้ไปก่อนใช่ไหมครับ เหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บออม ซึ่งมักจะไม่เหลือเก็บ และที่แย่ไปกว่านั้น คือใช้เกินตัวใช้มือเติบติดลบด้วยซ้ำ สิ่งที่สมชายเขาทำอยู่นับว่าดีแล้วถูกไหมฮะ แต่แล้วทำไมสมชายยังไม่รวย ยังไม่บรรลุเป้าหมายเงินล้านแรกสักที เราไปดูสาเหตุกันครับ สมชายเปิดบัญชีออมทรัพย์แยกไว้ต่างหาก เงินที่จะแบ่งออมพอได้มาก็โอนเก็บเข้าบัญชีนี้เลย นี่ครับ นี่คือสาเหตุหลักเลย ที่ทำให้สมชายไม่บรรลุเป้าหมาย หรือไม่รวยอย่างที่เขาหวังสักที เพราะว่าเงินฝากออมทรัพย์ให้ดอกเบี้ยที่ต่ำมากๆครับ ไม่ถึง 1% ต่อปี และถ้าเรายิ่งเอาเงินเฟ้อมาคิดมาคำนวณได้แล้ว ปกติเงินเฟ้อโดยเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 3-4% ต่อปี ถ้าเอาเงินเฟ้อก้อนนี้ครับ ตัวเลขนี้มาคิดด้วยแล้ว เงินที่ออม เงินที่เก็บในบัญชีออมทรัพย์อะ ผลตอบแทน หรือว่าดอกเบี้ยที่ได้อะ มันจะกลายติดลบด้วยซ้ำ เพราะว่ามันถูกเงินเฟ้อกัดกินมูลค่าให้ลดลงนั่นเองครับ มันเป็นยังไง มาดูกันครับ สมมุติดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ได้ 0.5% ต่อปี หรือให้เต็มที่เลย ให้เป็นพวก e-saving เงินฝากดิจิทัลนะครับ ได้ประมาณ 1.5% ต่อปี ถ้าเงินเฟ้ออยู่ที่ 3% ต่อปี เอาดอกเบี้ยที่ได้ให้ 1.5% นะครับ ลบเงินเฟ้อออก 3 1.5 ลบ 3 ก็ติดลบ 1.5% ผลตอบแทนที่แท้จริงติดลบ 1.5% ต่อปีนะฮะ ถ้าเราตีความก็คือผลตอบแทนที่เราได้จากการฝากออมทรัพย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นออมทรัพย์ธรรมดาหรือว่า e-saving เป็นเงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัล ผลตอบแทนที่มันได้ครับจากเงินฝากเนี้ยมันวิ่งตามไม่ทันราคาสินค้าและบริการที่มันแพงขึ้นนั่นเองครับ อันนี้ก็คือผลตอบแทนที่ได้อะวิ่งตามไม่ทันเงินเฟ้อ เนี่ยฮะสมชายเก่งหาเงิน เก่งเก็บเงิน และเก่งใช้เงินทุกอย่างดีหมดแล้ว ขาดอยู่สิ่งเดียวครับ ต้องเก่งต่อยอดเงินเก็บด้วย มันถึงจะรวยครับ เศรษฐีหลายคนเป็นตัวอย่างที่ดีของการต่อยอดเงินที่หามาได้ ก่อนที่เขาจะเป็นเศรษฐีใช่ไหมเขาเหล่านี้คนเหล่านี้ ก็เก่งเก่งไม่พอขยันด้วยจนประสบความสำเร็จ และในวันที่เขาสำเร็จ เขาก็รู้จักต่อยอดเงินที่หามาได้อะ ให้เงินไปทำงานแทนบ้าง กลายเป็นเงินต่อเงิน มันก็จะยิ่งทำให้เขามั่งคั่งและมั่นคงยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นสมชายต้องรู้จักต่อยอดเงินออม แบ่งบางส่วน ย้ำนะครับว่าแบ่งบางส่วนเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงเนาะ แบ่งบางส่วนไปลงทุนให้เงินทำงานกลายเป็นเงินต่อเงินครับ ไม่เอาอ่ะ กลัวขาดทุน อันนี้คือเสียงตอบรับของสมชาย เชื่อว่าหลายคนก็เป็นแบบสมชายครับ กลัวขาดทุนจนไม่กล้าลงทุน จริงๆแล้วอะครับ เงินฝากออมทรัพย์อะมันเป็นการลงทุนรูปแบบหนึ่ง เพียงแต่ว่ามันเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำมากๆ เมื่อความเสี่ยงต่ำมากๆ ผลตอบแทนมันก็ต่ำมากๆไปด้วยครับ ตามหลัก High Risk High Return ถ้าเรากลับกันมันก็เป็น Low Risk Low Return นั่นเองครับ เพื่อนๆลองนึกถึงพีระมิดนะฮะ พีระมิดฐานมันจะกว้างและปลายมันจะค่อยๆแคบลงใช่ไหมครับ เขาเอาพีระมิดอะมาเปรียบเทียบเหมือนพีระมิดการลงทุน ไอ้ตรงฐานนะครับ มันเปรียบเหมือนการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนก็ต่ำไปด้วย แล้วผลตอบแทนก็ค่อยขยับเพิ่มขึ้นตามสินทรัพย์ที่เปลี่ยนไปฮะ แล้วก็ผลตอบแทนก็สูงขึ้นตามไปด้วย มันเป็นเงาคู่กันเนาะผลตอบแทนกับความเสี่ยง ด้านล่างครับกองชั้นแรกสุดอ่ะ อันนี้คือความเสี่ยงต่ำสุด มันก็จะเป็นการลงทุนในพวกเงินสด เงินฝากธนาคาร ตั๋วเงินคลัง พันธบัตรรัฐบาล หรือพวกกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้น คนส่วนใหญ่ครับก็จะกองกันอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำ เงินต้นครบ เงินต้นไม่หาย แต่ผลตอบแทนมันก็ต่ำไปด้วย มันถึงไม่รวยสักทีครับ ถึงมันจะรวย ถึงจะบรรลุเป้าหมายทางการเงิน ถ้าเราลงทุนในความเสี่ยงที่ต่ำมากๆ มันก็ใช้เวลานานนั่นเองครับ ถ้าสมชายลองเปิดใจ ลองทำความเข้าใจฮะ ในวันที่เขาเข้าใจแล้วอ่ะ เขาก็จะขยับการลงทุนค่อยๆไปยังสินทรัพย์ที่เสี่ยงมากขึ้น บนระดับความเสี่ยงที่เขายอมรับได้ครับ ผลตอบแทนก็มีโอกาสที่จะเพิ่มมากขึ้นด้วย สุดท้ายแล้วสมชายก็จะมีโอกาสบรรลุเป้าหมายการเงิน หรือว่ารวยได้ง่ายขึ้นและไวขึ้นนั่นเองครับ โดยสรุปนะครับ ถ้าเรารู้จักหา รู้จักเก็บ รู้จักใช้ เป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่ดีของคนจะรวยครับ แต่ก็ต้องรู้จักต่อยอด แบ่งเงินออมบางส่วนครับไปลงทุน แล้วก็ลงทุนด้วยความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้อง ทั้งความเข้าใจที่ถูกต้อง ความเข้าใจในตัวเอง และความเข้าใจในสินทรัพย์ที่ไปลงทุน วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ